สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มาอยู่กับวงแหวนแห่งความมืดนะคะ เราก็สามารถสะสมพีน้อยนะคะ ไปแลกในร้านค้าได้นะคลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้สุ่มเป็น skin ถาวรให้ดูเนาะเพราะว่ามี skin ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ร้านค้ามีกรอบวิบวับมาด้วยนะคะ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่ 10 ถึง 16 นะคะ ก็ประมาณ 6 วันเนาะกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากได้โค้ดบัตรป้องกันดาวแล้วก็คูปองฟรีนะคะ สามารถใส่โค้ดที่เราขึ้นให้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องตรงตามเงื่อนไขด้วยนะคะ ถึงจะสามารถใส่โค้ดได้ก็สามารถอ่านเงื่อนไขได้นะคะ ทุกคนอ่ะพร้อมแล้วก็มาอยู่ในวงแหวนกันดีกว่านะคะทุกคน
ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรากดมาตรงหน้าร้านค้าตรง item นะคะ สามารถซื้อแพ็คคัมภีร์พิเศษตรงนี้ได้นะคะก็สามารถซื้อแพ็คตรงนี้ได้นะคะจำกัด ID ละแค่ 3 แพ็คเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นราคาซื้อครบ 3 แพ็คก็จะอยู่ที่ 186 นะคะ จะได้คัมภีร์แดงทั้งหมด 75 ชิ้นนะคะ ถ้าเหมาทั้ง 3 แพ็คเนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงลอตเตอรี่นะคะทุกคนเรามากดตรงวงแหวนแห่งความมืดนะคะ จริงๆกิจกรรมเนี่ยจะหมดวันที่ 17 นะคะ ก่อน 11 โมงนะทุกคน ก็ 10:59 ก็หมดแล้วนะคะ กิจกรรมนี้เนาะก็สำหรับเปอร์เซ็นต์นะคะจะอยู่ที่ 0.70 นะคะ จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของกรอบโปรไฟล์ skin ถาวรเนาะรูปภาพท่าเต้น 3 กุ๊กกูนะคะ ก็จะอยู่ที่ 73.50 นะคะอีโมจิเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ก็จะอยู่ที่ 22.80 นะคะ ทุกคนถ้าตี ถ้าตีจากการสุ่มนะคะก็คือถ้าเราสุ่ม 5 ครั้งนะคะ เราก็จะได้ กุ๊กกูเนี่ยประมาณ 4 ชิ้นนะคะ ทุกคนประมาณนี้ คือมีหมดแล้วเนี่ย คืออยากสุ่มมากนะคะ skin ที่
The cat sees you.
น่าเก็บนะสำหรับเราถ้าให้เราเชียร์ skin ที่น่าเก็บนะคะ จะมีอันนี้ จะมี ลอเลี้ยวแล้วก็มาลอดละกันนะคะ ส่วน skin อื่นเนี่ยคือรู้สึกมาบ่อยนะ แต่มาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนประมาณนี้ เรามาดูนะคะ แลกเปลี่ยนจะมีท่าดีลักมูลลักนะคะ แล้วก็ท่าเต้นเนโกสโปกเราขอดูก่อนนะว่าเราไม่มีอันไหนเดี๋ยวจะได้สุ่มให้ดูถูกนะคะ
I am the greatest genius that ever lived.
มาดูตรง ปรับแต่งอ่ะ มีหมดแล้วนี่ว่า ช่วยไม่มีหน่อยได้ไหมอยากสุ่มบ้างอ่ะ ปรับแต่งอ่ะ
I rule over all the magic there is.
เอามีครบหมดแล้วนะคะ แอบเสียดายนิดนึงไม่รู้ว่าจะสุ่มอะไรเหมือนกันนะคะเราสามารถสุ่มให้ดูครั้งเดียวได้ไหม เดี๋ยวสุ่มให้ดูครั้งเดียวนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปมีสรุปราคาเนาะเมื่อเช้าตื่นมาก็เจอกับคนมาด่าเรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ skin นาคอสไดเมนชั่นเนาะเอาเหอะก็ไม่มีใครถูกแล้วก็ไม่มีใครผิดนะคะทุกคนทุกคนก็ต่างมีมุมมองความคิดเป็นของตัวเองละกันนะเราสุ่มให้ดูครั้งหนึ่งนะคะว่าจะออกกี่ชิ้นเราคิดว่าน่าจะออกชิ้นเดียวนะ ตัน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  นี่ว่าคือ รับดูดวงเนี่ยโคตรแม่นอะ ก็คือออกชิ้นเดียวนะคะทุกคนก็ราคาวงแหวนนะคะก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลกันมากนะก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สำหรับ skin นะคะอันนี้ก็ให้ตีไปกลมๆก่อนเนาะ สำหรับราคาคูปองนะคะราคาก็จะอยู่ที่ ซึ่งทุก skin น่าจะเท่ากันนะราคาจะอยู่ที่500ถึง600ปองนะคะทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นราคาขั้นต่ำเนาะปกตินะคะถ้าใครที่มีคัมภีร์แดงนะคะหรือว่าคัมภีร์แดงหรือว่าเรียกว่าคือคัมภีร์พิเศษใครที่มีคัมภีร์พิเศษที่มาลดราคานะคะราคาก็จะลดลงไปเรื่อยๆมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวบอก trick เล็กน้อยสำหรับการหาคัมภีร์นะคะทุกคนก็สามารถมาเก็บตรงวอลล์พาร์ทได้นะคะหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่แจกฟรีนะคะทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้ามีคัมภีร์เยอะก็ราคาก็จะ drop ลงไปนะคะเพอๆก็อาจจะไม่ได้ออกตังค์ด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าคัมภีร์แดงที่เก็บจากกิจกรรมอื่นๆเยอะเนาะแต่ก็ประมาณ 500-600 อ่ะทุกคนประมาณนี้ละกันถ้าใครที่ดวงกุดจริงๆเนี่ยก็ ไม่เกิน600หรอก เพราะมันเป็น skin ระดับ limited สีส้มนะคะคลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆเยอะๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ